あの交差点でみんながもしスキップをして、もしあの街の真ん中で手をつないで空。
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินอินชอนนะคะกำลังจะบินไปที่สนามบินนาริตะ โอเค เราขึ้นเครื่องตอน 10:30 ตอนนี้ก็ประมาณ 2:40 รวมๆแล้วนี่คือทรัพย์สินของเราที่เราจะไป เรียกว่าอะไรอะช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็คือเงินที่เราแลกมาเพิ่มนะคะ อย่างไรก็ตามแต่ขาดทุนไป 200 กว่าบาท เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ญี่ปุ่นเลย เอาหน้าคุณลุงคนนี้ปิดอีกรอบดีกว่า ไปเลยครับ ไปที่ญี่ปุ่นเลยครับ ถึงญี่ปุ่นแล้วโดยสวัสดิภาพนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ Terminal 3นะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถเข้าไปยังสถานีอุเอโนะ นะคะ ได้มาแล้วนะคะ เป็นแพ็กเกจนี้ถือว่าคุ้มนะ อยากแนะนำ
お座席におかけください。なお、座席の移動はご遠慮いただいております。ご理解とご協力。
เนื่องจากว่าที่เก็บกระเป๋าเต็ม เราเลยต้องหอบน้องกระเป๋ามาวางไว้ตรง ที่นั่งด้วย แต่มันกว้างดีนะ ใส่ได้แบบมีที่วางเท้าด้วย หน้าร้อนน่ะ คนมาเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมาก ไปตรงไหนก็เจอแต่คนไทย เฮ้อถึงห้องสักทีค่ะทุกคน ด้วยสภาพหน้าหมาแตก หน้าหมาแตก เพราะว่า แดดร้อนมาก แล้วก็เมื่อกี้ประตูห้องเปิดไม่ได้จ้ะ เราก็เลยลงไปหาที่ front วิ่งลงไปหาที่ front บอกว่าประตูเปิดไม่ได้ก็ช่วยหนูด้วย เขาก็เลยมาเปิดให้เรา แล้วก็เราก็ได้ เข้ามาตรงนี้ดู ร้อนมากเลยอ่ะ ร้อนมากเลยร้อนมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราพักที่โรงแรมที่เดิมนะคะ Hotel Horidome Villa นะคะ แต่ว่าได้ห้องแตกต่างไปจากตอนที่แล้ว รีวิวห้องนะคะ ไปดูที่คลิปก่อนนะคะ ก็รีวิวให้ดูแล้วเป็นห้องเดียวกันเลย แบบเดียวกันเป๊ะนะคะทำไมแสงมันเยอะไปนะ แล้วรีโมทแอร์อยู่ไหน มีแอร์แต่เปิดไม่ได้ ตอนนี้ หิวมากเลย แต่กะว่าจะนั่งพักก่อน แล้วค่อยไปกินราเมงข้อสอบกันที่สถานีรถไฟฟ้าอุเอโนะนะคะ ตอนนี้ช่วยเราหารีโมทแอร์ก่อน โอ้นี่ไง โอ้ย ตำตาตายจ้าติดอยู่ฝาผนังเปิดปุ่มไหนวะเนี่ย ทุกคนนี่คือสิ่งที่เราตามหาครั้งก่อนอ่ะเราไม่ได้กินเลยอ่ะ แต่มันมาเปิดข้างๆโรงแรมอ่ะเนี่ยร้านโยชิโนยะเดี๋ยวเราอยากกินนี่ก็อยากกินอยากกินราเมงก็อยากกินนะ อันนี้ก็คือโรงแรมของเรา ตรงนี้ แล้วมาเปิดตรงนี้คิดดู
失礼いたしました。それは失礼します。
Thank you มาฮะด้วยความหิวโหยฮะนี่คืออาหารมื้อเช้าเที่ยงและเย็นรวมกัน กินเสร็จแล้วเด้อกินเสร็จเร็วมากตอนนี้เราว่าเราจะแวะไปที่ตลาดอเมโยโกะไปกินเครปเย็นสักหน่อยนะคะอยู่ใกล้ๆกันแหละเดินว้าย น่ารัก เฮ้ยเดินข้ามตรงนี้ไปก็เป็นตลาดอเมโยโกะนะคะโอ้โหร้อนมากเลยอะเดินเข้ามาในย่านตลาดอเมโยโกะแล้วนะคะเจอร้านเครปเราแหละกินอะไรดีอะสตรอเบอรี่ไหม มาแล้วจ้าที่เราสั่งก็คือ เลข8นะคะมีน้องหมีมาให้ด้วย ทำไมไม่โฟกัสเลยอ่ะขออนุญาตกินก่อนนะ แล้วตรงนี้ก็คือคิวที่ต่อซื้อทาโกยากิทาโกยากิคนเยอะมากเลยอ่ะมันต้องรสชาติอร่อยแน่ๆเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากินนะเดินเล่นไปก่อนร้านข้าวหน้าปลาดิบนะคะ แต่ว่าเราอิ่มแล้วอ่ะพรุ่งนี้จะมาใหม่ มาถึงที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็อาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะนอนนะคะ เราตื่นตั้งแต่6 โมงเช้ามาที่สนามบินอินชอนนะเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวพาลุงทัวร์หน่อยไหมเดี๋ยวพาดูตรง หน้าต่างนิดนึงละกันวันนี้วันศุกร์นะคะก็จะเงียบเหงานิดนึงเป็นมุมที่เราคุ้นเคยเหมือนคลิปก่อนจริงๆย่านนี้นะคะมันเป็นย่านคนทำงานนะก็จะเงียบๆหน่อย จะไม่ค่อยเสียงดัง ตอนนี้เราอยู่ชั้น8เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาวางแผนกันว่าเราจะไปไหนอีก แต่คิดว่าอยากจะไปตลาดป่าซึกิจิ ไม่ก็ศาลเจ้าเมจิ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราไม่ได้ไปใช่ไหม เราอยากจะแปลกใหม่ไปที่อื่นบ้างอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ <laughs> ขออนุญาตไปนอนก่อน อรุณสวัสดิ์จ้า กับวันที่2วันนี้วันเสาร์คนไม่มีเลย แล้วก็เห็นเสียงแบบนี้นะคะเพิ่งร้องไห้ดูคลิปของแบร์ฮักหน้าคิดถึงพ่อเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวกันเนาะ โอเคค่ะเริ่ม day 2กันวันนี้เราออกจากที่พักแล้วก็ กำลังจะเดินไป <laughs> ตอนแรกว่าจะไปกินซูชิ100 เยนนะคะซูชิ100 เยนเนี่ยมันต้องไปที่ อะไรนะกินซ่าที่กินซ่านะคะเราก็เลยคิดว่าจะไปกิน อิจิรันราเมงก่อน แล้วก็ไปที่วัดอาซากุสะ ไปหาของกินอีกนะคะอุ้ยร้อนมากเลยอะแล้วก็ค่อยไปกินข้าวเย็นที่ซูชิ100 เยนที่ชิบูย่าเนาะแล้วก็ไปหาน้องมาฮาจิโกะด้วย <laughs> ไปกันเลยค่ะ นี่คือการลอกข้อสอบอีกครั้งนะคะ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตึก Information นะคะ ตรงหน้าของวัดอาซากุสะ วัดสวยมากเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะสวยมากเลยอ่ะเราควรไปอุดหนุนเขาไหมอ่ะเอาไว้มากับเพื่อนเราค่อยไปนั่งเนาะ ตรง Information ก็จะมีหมดเลยนะคะเป็นเอกสาร ข้อมูลการท่องเที่ยวนะคะมีภาษาไทยเกาหลีมีหมดเลยอ่ะภาษาไทยจริงเหรอทำไมไม่มีภาษาไทยเลย ทำไมไม่เห็นข้างใน อ้าวไม่ใช่ภาษาไทยนี่ดึงมาเยอะเกิน อ่ะใครอยู่รอดก็รอดเด้อ เรามาแล้วนะอาซากุสะ <laughs> และแล้วเราก็เจอร้านเมลอนปังที่อยู่ข้างกับ ร้านไอศครีมแต่ตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าจะกินไอศครีมดีไหมเพราะว่าตอนนี้เราอิ่ม350 เยน น่ากินอ่ะเดี๋ยวไปเดินในวัดก่อนดีกว่าออกมาก็น่าจะหิวพอดีแล้วก็ค่อยมากินไอติม กินอีกแล้วนะคะ เป็นไส้ ชาเขียวอยากกินไส้ถั่วแดงอะแต่ ไม่รู้ว่าอันไหน ไหว้พระก่อนไหว้พระแล้วค่อยกลับไหมไม่กลับเราจะไปที่ชินจูกุนะคะ เรามาเสี่ยงดวงกันอีกทีแล้วกัน100 เยนนะคะสาธุ100 เยนนะคะ ออกมาแล้วนะคะ นี่ Oh my god good fortune <laughs> ชึง ได้กินแล้วจ้าไอศครีม อร่อยอร่อยหอมด้วยละลายเร็วมาก ต้องรีบกิน ร้านไอติมนี้อยู่ข้างร้านเมลอนปังนะคะ แต่ว่ามันร้อนละก็เลยกินไอติมดีกว่านี่นะคะร้านเมลอนปัง นี่คือตอกซอกซอยของคนญี่ปุ่นนะคะและจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันจะมี จักรยานนะ เต็มเลยไปจนสุดเลยนะคะห้ามสูบบุหรี่ด้วย เราชอบประเทศนี้นะชอบปั่นจักรยานอยากอยู่ที่นี่อ่ะอยากเรียนที่นี่กำลังคิดว่า จะเลือกญี่ปุ่นหรือจะเลือกลอนดอนดีตอนนี้อยู่ในระหว่างการคิดญี่ปุ่นก็น่ามาเรียนนะข้างวัดอาซากุสะนะคะก็จะมีตลาดขายของจิปาถะ ขนมอะไรวะน่าซื้อมากเลยอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูซะละ เดี๋ยวเราจะนั่งจากอาซากุสะนะคะ ตืดไปลงยัง ชิบูย่าเลยสุดสายเลยนะคะไปกัน เย็น ตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์น้องหมานะคะเขาบอกว่าถ้าได้มาลูบเท้าเนี่ยก็จะได้กลับมาที่ญี่ปุ่นอีก ทำไม มาครั้งก่อนไม่ได้ลูบน้องนะคะเมื่อกี้ก็ลูบไปแล้วหวังว่าเราจะได้มาที่โตเกียวอีกนะถ้ามากับเพื่อนก็คงได้รูปคู่กับน้องหมาเรากำลังรอเดินข้ามห้าแยกชิบูย่าอยู่ ไปสตาร์บัคอีกแล้วหรอมาทีไรก็กินแต่สตาร์บัคไป เราจะสั่งเมนูนี้ลองกินดูนะคะ เป็นเมนูแนะนำจากทาง Starbucks โอเคได้มาแล้วจ้า เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปชั้นบน ไม่รู้จะมีที่ว่างให้เราดูหรือเปล่า และแล้วก็มีคนสละที่นั่งให้เราจ้า อร่อยมาก ควรมาชิม
してもしあの街の真ん中で手をつないで空を見上げたら、もしもあの街のどこかでチャンスが。
เดี๋ยวเราออกจาก Starbucks ก่อนนะคะ เต็มอิ่มมาก นั่งอยู่ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปล่าซูชิจำทางได้คร่าวๆนะคะ คิดว่าจะต้องไปตรงซอกตรงนู้น แล้วก็เลี้ยวขวานะ เท่าที่จำได้
もしもあの。
กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมกันเลย เหนื่อยแล้ววันนี้กินทั้งวันสัญญาและสัญญาและสัญญาว่าจะลดน้ำหนักให้ได้ จู่ๆก็มีน้องแมวมานั่งตรงหมาจิโกแหละ น้องไม่ไหวแล้ว น้องแย่งที่กัน น้องมี2ตัวนะคะ น่ารักมาก เฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ ทั้งคนทั้งแมว ตอนนี้คือคนลุมถ่ายเต็มเลย เยอะมากเราก็กลับมาถึงห้องนานแล้วนะคะ ลงไปซื้อของที่ Family Mart มา ได้เป็นข้าวไข่ 117 เยน บวกภาษีไปอีกเป็น 150 หรือเปล่า ไม่รู้ว่า นี่จะคิดแยกภาษีกันทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็เราไปตามหาน้ำที่บอกว่าเป็นน้ำเปล่า แต่มีกลิ่นหรือรสชาติที่เป็น อันนี้เราเลือกเป็นรสโยเกิร์ตมา ไม่รู้ว่าใช่ยี่ห้อนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเช็คอีกที แต่น่าจะใช่เนาะ แล้วก็มีพุดดิ้งที่เราซื้อมา พุดดิ้งนี้จะหิ้วกลับเกาหลีด้วยนะคะ แต่แน่นอนว่ามันจะต้องแตกอะ เรื่องของเรื่องก็คือ ลุงให้แต่ตะเกียบมา ตะเกียบเวลามันช้อนข้าวอะทุกคน มันก็จะเป็นพรุยๆลงใช่ไหม มันไม่ใช่ข้าวเกาหลีอะ มันเป็นข้าวที่แบบไม่ได้เกาะกันเป็นก้อนอะ ทำไงคะ เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอาช้อนของพุดดิ้งนะคะ มากิน แล้วพุดดิ้งจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ตักได้แค่เนี้ย เนาะ กินค่ะ กินกิน นี่ไงทุกคนบรรดาน้ำเราไป search อินเทอร์เน็ตมา เนี่ย น้ำเปล่าที่มันมีรสชาติมันจะมีรสชาติสตรอเบอรี่ รสพีช รส milk tea รสมะนาว ชามะนาวอะไรเงี้ย อันนี้ก็รสโค้กแต่เป็นน้ำเปล่า แล้วก็นี่เป็นรสโยเกิร์ต แล้วเราก็ได้น้องมาจ้า เดี๋ยวเรามาชิมกัน เฮ้ยทุกคนมันเป็นกลิ่นโยเกิร์ต เฮ้ย ก็คือมันคือน้ำเปล่าแหละแต่ มันมีรสของกลิ่นโยเกิร์ตนิดนึงอะ เมน้ำอะอร่อยอร่อย ขวดนี้อยู่ที่อันนี้อยู่ที่117เยนถูกไหมอันนี้นี่ อยู่ที่117เยนไปซื้อเลยจ้า จริงๆเราตั้งใจจะไปซื้อตัวเนี้ยนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบกินชานมมากแต่ไม่มีจ้า
อรุณสวัสดิ์วันที่3ค่ะวันนี้ตอนแรกว่าจะไปที่ตลาดปลาซึกิจิเราก็เลยว่าจะเปลี่ยนแผนไปที่โตเกียวสกายทรีกันน่าจะออกไปช่วงเย็นๆนะเพราะว่า ง่วงนอนมาก เราตื่นสาย เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปแขวนไว้ที่หน้าห้องได้แล้วนะคะ iPhone ก็ตายจากเราไปแล้วค่ะหลังจากที่ชาร์จแบตทั้งคืนนะเปิดก็ไม่ติดดูดิ เอ๊ะอยากซื้อใหม่หรือเปล่านะ เออเนี่ยแบตเสื่อมแน่ๆเลยเราจะทำไงดีเนี่ย
นี่นะคะเราซื้อบัตรเข้ามาในราคา 2,060 เยนนะคะตกประมาณ600นิดๆเกือบ700แหละมาครั้งแรกตื่นเต้น
はい、
ตรงนี้เป็นตึกอาซาฮี เห็นอุนจิไหม ขาสั่น ขาสั่นมาก ตรงนี้เป็นจุดซื้อตั๋วที่ขึ้นไปชั้น 450 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 350 ตรงนี้สวยมากเลย มองเห็นได้หมดเลย โอ้โอ้เวียนหัว มาแล้วนะจ๊ะ ข้างหน้าเราสวยมากเลย เรามาซื้อกาแฟกินแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ดูมุมที่ คิดว่าน่าจะดีนะ มันก็เป็นส่วนตัวดีอะ ตั้งแต่ตื่นน้องก็เปิดไม่ติดอีกเลย สรุปน้องจะพังจริงๆใช่ไหมอะ เราก็คือชาร์จแบตไว้ น้องไม่ติดจริงๆด้วย ตายแล้วมือถือพังทำไงดี จะถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ เฮ้ยในเมื่อมือถือมันพังนะคะ เราก็จะมายืนดื่มด่ำชื่นชมกับวิวของโตเกียว ตอนแรกว่าจะไปศาลเจ้าเมจินะ แต่ว่ามือถือพังอ่ะ เราไม่รู้ว่าวิธีการเดินทางมันจะต้องไปยังไงอ่ะ แผนที่ก็อยู่ในมือถือหมดเลยอ่ะ พรุ่งนี้ก็กลับเกาหลีแล้ว หวังว่ามันก็คงเปิดติดทันพรุ่งนี้เช้าเนาะ ภาวนา ทุกคนเราไม่สามารถหันหลังกลับไปถ่ายกับวิวได้แล้วล่ะ เราก็คงจะต้องถ่ายประมาณนี้ เพราะว่าถ้าหันหลังไปก็ คืออะไรย้อนแสง อ่ะเห็นอยู่นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของกล้องกันดีกว่าว่านางจะซูมได้ ชัด แค่ไหน ชัดอยู่เด้อ ทุกคนดูสิ แปลนบ้านแปลนเมืองนะ ยังเป็นแบบเป็นระเบียบเลยอะ แถว 1แถว 2แถว 3แถว Amazing ดู ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้เราเขียนโปสการ์ดนะคะ แล้วก็หย่อนใส่ตู้ไปรษณีย์ตรงนี้ เป็นที่ระลึก แล้วก็จะส่งไปตามที่อยู่ที่เราเขียนนะ โปสการ์ดสวยมากเลย แต่ไม่รู้ซื้อที่ไหน โอ้ตรงนี้สวยมากเลย นี่ลงมาที่ชั้น 345 จะเห็นวิวใกล้ขึ้นนะคะ วันนี้มีหมอกเด้อ ตรงนั้นจะเป็นตึกอาซาฮี ตรงนั้นจะเป็นวัดอาซากุสะ กลัว อู้ เหยียบเสร็จก็ไล่ลงเลยจ้าไปค่ะ ตอนนี้เราลงมาจากชั้นบนแล้วนะคะ เราก็เจอนี่ค่ะรีสอร์ทที่โอ้โหเป็นแบบ open นะคะ น่ามานั่งกินมากเลยอ่ะต้องมากับเพื่อนนะถึงจะสนุกมันไม่มีแดดอะแต่มันก็ยังมีความร้อนของแดดหลงเหลืออยู่ อยากมีเพื่อน เราจะกลับแล้วนะคะเรานั่งสายโทบุโตเกียวสกายทรี station จาก station ของอาซากุสะนะตัวเนี้ยมันใช้แพ็กเกจของสกายไลเนอร์ไม่ได้เราก็เลยจะต้องเติมบัตรอิซุกะ นะคะเอ๊ะมันเติมได้ไหมเนี่ย น่าจะได้เนาะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน มีภาษาไทยด้วย
มันเป็นแนวทางโดยคนไทย
เติมเงินนี่ เติมเงิน ใส่การ์ด ไป นะคะแล้วก็ใส่เงิน
Bound for
โอเค
Please go to track number 2.
แล้วไงต่อ โอเคเติมเงินเสร็จแล้วก็เอาบัตรออกมา โอเค เติมเงินเสร็จแล้วนะคะจะเป็นบัตรของอิซุกะสามารถเติมได้แต่ของเราเป็นบัตรอิโคกะนะที่ซื้อจากโอซาก้านะคะ ก็สามารถใช้ที่โตเกียวได้เหมือนกัน ก็มาเติมง่ายๆโอเคไป ไม่รู้อะไปสุ่มเอา กลับลงมาที่ตึกอาซาฮีแล้วนะคะข้างหน้าเราเป็น ท่าเรือท่องเที่ยวนะคะกำลังคิดอยู่ว่าจะขึ้นดีไหม อ่ะเรือท่องเที่ยวนะคะสายสีแดงอยู่ตรงอาซากุสะมาตรง ฮิโนเดะ ใช่ไหมอ่านถูกไหมเนี่ยแล้วก็แวะไปตรงนี้แล้วก็โค้งมาที่ อาซากุสะเหมือนเดิมก็จะราคา ไปกลับที่ 1,410 เยนเหรอ เอาไงดีอะ นั่งดีไหมทุกคนฮะตัวนี้ไม่ได้อยู่ใน plan นะคะแต่ว่าเราซื้อตั๋วมาแล้วจ้าเราจะไปล่องเรือกัน เรือแบบนั้นนะก็คือเรือท่องเที่ยวตัวนี้นั่งดูสักครั้งหนึ่งจะเมาเรือไหมวะ ไปแล้ว
And wear the emergency kit provided on the ship.
ไปเราขอดื่มด่ำกับ ธรร รมชาติของน้ำก่อนนะจ๊ะ นี่คือเรือกำลังจะกลับลำนะคะ จะกลับไปไหนไม่รู้อ่ะ อ๋อ เออ อ๋อนางแวะมาเข้ามาในซอกนี้เว้ย สรุปคือนางแวะเข้ามาในซอกนี้ ตอนนี้ไม่มีกระจิตกระใจดูวิวแล้วอะเป็นห่วงโทรศัพท์มาก ยังเปิดไม่ติดเลยจ้า สรุปเราจะได้ซื้อใหม่จริงๆหรอ ข้อมูลในนี้มันเยอะมากเลยอะถ้าจะเปลี่ยนมือถืออะมันลำบากมากเลยอะ อรุณสวัสดิ์วันจันทร์เดี๋ยวเราจะต้องไปสนามบินแล้วก็กลับเกาหลีกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินเลยแล้วกัน อร่อย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ เขาตรวจเข้มมากเพราะว่าเราไม่ได้ออกจากไทย แต่เราออกจากเกาหลี ซึ่งเราเป็นคนไทย อัปเดตหน่อย สรุปก็คือ ตายสนิทนะคะ โทรศัพท์ เปิดไม่ติดเลยเมื่อคืนนี้ ชาร์จแบตค้างไว้ ก็ไม่ติดยังขึ้นแบบ เนี่ย เป็นสายให้เสียบชาร์จแบต แต่เราชาร์จค้างคืนไว้ 24 ชั่วโมงก็ไม่ได้นะ นี่แหละนะ ความซวยของชะนี จริงๆเราต้องติดต่องานกับครูด้วย ก็ไม่รู้ว่ามีใครติดต่อเรามาไหม เราติดต่อใครไม่ได้เลย ซวยมากความซวยนี้ขอให้เป็นความซวยครั้งสุดท้าย ไปละ ไปเจอกันที่เกาหลีนะ ถึงเกาหลีโดยสวัสดิภาพจ้า ตอนนี้ไปเอากระเป๋าก่อน